สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุภสุคน มื้อนี้ก็พบพ้อยายนิวเก่าละจ้าพี่น้องจ้า ยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง แล้วก็พาลูกสาวเราไปเที่ยวประเทศสิงคโปร์ก่อนวันเกิดเนาะพี่น้องจ้า เราไป 13 14 วันเกิดน้องนาริตาเนาะ วันที่ 19 ตุลาคมพี่น้อง แต่ว่าเราไปจัดงานวันเกิดให้ลูกสาวเราอยู่ประเทศสิงคโปร์ก่อนพี่น้อง เป็นตาฮักตาฮักเป่าเค้ก หมู่เจ้าเบิ่งพี่น้องจ้า ยายนิวเอาอันรูปมาให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวยายนิวสิเอาใส่ให้เบิ่งพี่น้องจ้า น่าฮักน่าฮักน้องนาริตากับพ่อพี่น้อง แล้วก็พร้อมอา แล้วก็พร้อมน้องน้ำตาลเนาะ อาเนาะพี่น้องจ้า แล้วกันบอสบิ๊กแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้แหละพี่น้องจ้า ยายนิวสิอ่านให้ฟังเนาะพี่น้อง โอ้ยพี่น้องหวานแหววคักพี่น้อง ตาฮักคักพี่น้องจ้า Happy Birthday สุขสันต์วันเกิดลูกของพ่อ ปีนี้หนูโตขึ้นเก่งขึ้น พ่อขอให้หนูสุขภาพแข็งแรง มี FC รักหนูเยอะๆ เป็นคนดีของพ่อแม่ ให้หนูเป็นนักร้องเสียงดีๆ ม่วนๆ เด้อลูก บันทึกไว้ วันที่ 13 เดือน 10 พ.ศ. 2224 พี่น้อง พ.ศ. 2024 in สิงคโปร์ ประเทศสิงคโปร์พี่น้องจ๋า แต่น้องนาริตะเกิดจริงๆ วันที่ 19 ตุลาคม แต่พ่อจัดให้ล่วงหน้าครับผม ถึงเวลาจะผ่านไป แต่ใจพ่อไม่เคยเปลี่ยนแปลง รักลูกดั่งดวงใจที่สุด หนูโตขึ้นหนูจะเข้าใจพ่อนะลูก แต่ใดๆ พ่อและแม่ เราเอาดีๆ พี่น้องจ๋า พ่อและแม่รักหนูและน้องโตเกียวมาก มากจนหาที่เปรียบไม่ได้เลยลูก แล้วก็หัวใจพี่น้อง หวานซึ้งพี่น้องจ๋า พ่อและแม่เนาะพี่น้อง เป็นคนดีของพ่อและแม่ ใดๆ พ่อและแม่ก็รักลูกดั่งดวงใจพี่น้อง อ่านแล้วก็น้ำตาสิไหลซึมพี่น้อง FC ก็หลั่งไหลเข้ามา สุขสันต์วันเกิดน้องนาริตาพี่น้อง สุขสันต์วันเกิด Happy Birthday นะคะ น่ารักจังเลย ดูแล้วอบอุ่นมากค่ะ พี่น้องจ๋า สุขสันต์วันคล้ายวันเกิดนะคะ นาริตะคนสวยพี่น้อง FC ก็เข้ามาคอมเมนต์หลายหลายพี่น้อง ขอให้น้องนาริตะสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday พี่น้องจ๋า ตาฮักคักพี่น้อง เป็นคนดีของพ่อและแม่นะลูก น่ารักที่สุดเลย อบอุ่นมากค่ะ แม่นพี่น้องจ๋า อบอุ่นคักพี่น้อง ท่านเองว่าพ่อบิ๊กโพสต์ได้ดีมาก สักวันหนึ่งลูกๆ ทุกคนจะเข้าใจพ่อ Happy Birthday ล่วงหน้าจ้า น้องนาริตะ แม่นพี่น้อง ลาวโพสต์ได้ดี พี่น้องสุขภาพแข็งแรง เรียนหนังสือเก่งๆ นะคะ คนสวย แม่นพี่น้อง บอสบิ๊กโพสต์ได้ดีดี พ่อและแม่รักหนูที่สุดดั่งดวงใจ Happy Birthday ค่ะ นาริตะคนสวย น่ารักจังเลย โอ้ยพี่น้อง อ่านไปก็ยิ้มไปนำเนาะพี่น้อง น่าฮักพี่น้อง ลาวโพสต์ได้ดีอยู่ บอสบิ๊กว่าพ่อและแม่รักหนูที่สุดดั่งดวงใจเนาะพี่น้อง แม่นอีหลีล่ะ คนเป็นพ่อเป็นแม่อีหลีพี่น้อง ขอให้เป็นเด็กดีนะคะ เป็นนักร้องที่มีเสียงดี มี FC รักเยอะๆ จ้า สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ นาริตะคนสวย น่ารักที่สุดเลย Happy Birthday น้องนาริตา เป็นเด็กดีของพ่อและแม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ พี่น้อง Happy Birthday นะนาริตาขอให้หนูเป็นเด็กดีของพ่อและแม่นะลูกที่สุดแล้วทั้งพ่อและแม่รักหนูกับน้องโตเกียวน่ารักที่สุดเลยค่ะแม่นอีหลีพี่น้องที่สุดเลย พ่อและแม่รักหนูกับน้องโตเกียวมากที่สุดเลยน่ารักคักพี่น้องจ้าโอ้ยเป็นตาหักคักพี่น้อง Happy Birthday น้องนาริตาขอให้หนูสุขภาพร่างกายแข็งแรง เป็นเด็กดีเรียนหนังสือเก่งๆนะคะ ลูกเด็กอะยายนิวก็ขอ Happy Birthday น้องนาริตาเด้อจ้า ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆ เป็นนักร้องดังๆเฮ็ดหยังกะเฮงๆปังๆ คือพ่อกับแม่เด้อ เดินทางไปทางไหนก็ขอให้น้องนาริตะเดินทางด้วยความปลอดภัยเรียนหนังสือเก่งๆจ้า พี่ๆน้องๆ มีความคิดเห็นว่าจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้า คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้า เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย Thank you.